ตามนโยบายของนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการขับเคลื่อนกระทรวงวัฒนธรรม ได้กำหนดนโยบายในการเสริมสร้างระบบนิเวศ และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจวัฒนธรรม และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยพัฒนาพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรม และเสริมพลังสร้างสรรค์ให้คนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคม นำมาสู่การพัฒนาเมืองแห่งศิลปะ เป็นเมืองที่มีศักยภาพและต้นทุนทางวัฒนธรรม สามารถนำคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละเมือง มาสร้างมูลค่าทางสังคมและเศรษฐกิจ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชน สู่การเป็นเมืองแห่งศิลปะ ตั้งแต่ปี 2561 โดยได้คัดเลือกเมืองเพื่อพัฒนาศักยภาพให้เป็นเมืองแห่งศิลปะจำนวน 3 เมือง ได้แก่ จังหวัดกระบี่ เชียงราย และนครราชสีมา ดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมในพื้นที่นำร่องทั้ง 3 จังหวัดดังกล่าว อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน การประกวดข้อเสนอโครงการเพื่อพัฒนาเมืองแห่งศิลปะ เป็นแนวคิดที่ต้องการสร้างการมีส่วนร่วมจากผู้คนในพื้นที่ จึงเริ่มประกาศเปิดรับข้อเสนอโครงการเข้าประกวดครั้งแรกในปี 2567 และดำเนินการต่อเนื่องมาในปี 2568 โดยเปิดรับข้อเสนอโครงการจากศิลปินและเครือข่ายในพื้นที่ 3 จังหวัดเมืองแห่งศิลปะ ได้แก่ จังหวัดกระบี่ เชียงราย และนครราชสีมา ที่มีความโดดเด่น และมีความพร้อมสำหรับการต่อยอดพัฒนาแนวคิดในการนำคุณค่าทางวัฒนธรรมของแต่ละเมืองมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนการสร้างมูลค่าทั้งในด้านสังคม และเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ในการตัดสินแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบแรกเป็นรอบคัดเลือก จากเอกสารรายละเอียดข้อเสนอโครงการ และรอบตัดสินเป็นรอบที่เปิดโอกาส ให้ผู้เสนอโครงการได้นำเสนอและตอบข้อซักถามจากคณะกรรมการ โดยคณะกรรมการการพัฒนาศักยภาพเมืองแห่งศิลปะ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นประธาน รองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นรองประธาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยหลากหลายสาขา รวมทั้งวัฒนธรรมจังหวัดจาก 3 จังหวัดเมืองศิลปะเป็นกรรมการ และผู้อำนวยการสถาบันศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย เป็นกรรมการและเลขานุการ ผลการตัดสินมีข้อเสนอโครงการที่ได้รับรางวัลรวม 27 โครงการ ประกอบด้วย รางวัลดีเด่นจำนวน 12 โครงการ และรางวัลชมเชยจำนวน 15 โครงการ แนวทางหรือขอบข่ายของข้อเสนอโครงการ 6 แนวทางดังนี้ 1. งานเทศกาลด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย 2. การสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย 3. การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ด้านศิลปะร่วมสมัยในพื้นที่ 4. การสร้างการรับรู้การเป็นเมืองแห่งศิลปะ 5. การพัฒนาพื้นที่สาธารณะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และ 6. การส่งเสริมอัตลักษณ์ประจำถิ่น หรือเสน่ห์ไทย นำจุดแข็งทางวัฒนธรรมมาเป็นจุดขาย ผ่านการนำเสนอในรูปแบบศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ข้อเสนอโครงการที่ได้รับรางวัลดีเด่นทั้ง 12 โครงการ จะได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ให้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ ซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ได้เข้าร่วมกิจกรรมอันหลากหลาย ที่เกิดจากความร่วมมือของเหล่าศิลปินและองค์กรด้านศิลปวัฒนธรรมเหล่านั้นได้ เพื่อร่วมกันส่งต่อคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย สะท้อนภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองแห่งศิลปะ ในจังหวัดกระบี่ เชียงราย และนครราชสีมา ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงสิงหาคม 2568 นี้ เมืองแห่งศิลปะ เมืองที่พัฒนาพื้นที่และผู้คนผ่านศิลปะวัฒนธรรม